ก็ในวันที่ 2 ตุลาคมปี 2568 นี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายราศีของดาวดวงใหญ่นะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ ซึ่งก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ เข้าไปอยู่ในภพกดุมภะหรือว่าตำแหน่งการเงินของชาวมิถุนนั่นเองดาวพฤหัสเดิมนะคะทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เป็นดาวปัตตนิดาวความรักคู่ครองดังนั้นค่ะการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนการเงินครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่จะเป็นการที่เหมือนกับดวงดาว จะนำพาพลังแห่งโชคลาภโอกาสใหญ่ มาให้เกิดกับคุณค่ะชาวมิถุน เอาล่ะหลายคนมีโอกาสจะได้จับงานใหญ่จะได้โปรเจกต์สำคัญ และสิ่งเหล่านี้ก็จะมาพร้อมกับค่าตอบแทน หรือว่าผลประโยชน์ที่คุ้มค่าหลายคนนะคะช่วงนี้ก็จะมีเงินก้อนมีเงินมาลงทุน หรืออย่างน้อยตัวเลขเงินในบัญชีของคุณ จะมีความคึกคักมีตัวเลขที่สูงขึ้น เอาล่ะบางคนนั้นนะคะก็แปลว่าคุณกำลังจะได้แรงหนุนจากผู้ใหญ่ จากหุ้นส่วนคู่ครอง ในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์จนเพิ่มพูนสูงมากขึ้นดังนั้นเนาะการย้ายของดาวพฤหัสบดีในรอบนี้ ก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดีของชาวมิถุนอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าดวงดาวจะย้ายมาเพียงชั่วคราวก็จริง แต่แม่หมอมองว่าจะเป็นโอกาสทองที่คุณจะต้องฉวยคว้าไว้ เพราะนอกจากคุณจะได้ผลประโยชน์ทางการเงินในรอบนี้แล้ว ก็ถือว่าจะเป็นการปูพื้นฐานไปสู่อนาคตในปีหน้านะคะ เป็นการที่จะได้เตรียมตัวรับโอกาสที่ดาวพฤหัสจะย้ายราศีแบบจริงจังอีกครั้งในช่วงปีหน้าปี 2569 นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านนะคะ ก็สำหรับชะตาชีวิตของคุณเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้ เริ่มต้นจากในวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงิน และก็จะโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีกรกฎ แน่นอนค่ะว่าสิ่งนี้จะส่งผลดีให้เกิดกับชาวมิถุน เพราะจะทำให้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 ดาวพฤหัสบดีกำลังจะย้ายเข้ามาช่วยหนุนนำ ช่วยนำพาโอกาสเนาะเกี่ยวกับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับการประกอบสัมมาอาชีพ และสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะมาพร้อมกับการเงินรายได้ที่เติบโตมากกว่าเดิมอีกความหมายก็แปลว่าเจ้าชะตานะคะจะได้รับแรงหนุนแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรักคู่ครอง รวมไปถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาที่จะเข้ามาช่วยเหลือ support คุณในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะ บางทีเราก็จะหมายถึงแหล่งเงินทุนนะคะที่จะมีเข้ามา ทำให้คุณสามารถเอาไปต่อยอดไปลงทุนไปทำธุรกิจต่างๆก็ได้ดังนั้นค่ะในมุมดีๆก็ต้องบอกเลยเนาะว่าการย้ายราศีของดาวพฤหัสจะย้ายเข้ามาช่วยขยายเนาะทำให้ในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ของคุณจะเติบโตมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ถือว่าคุณจะดวงดีมีโชคเข้ามามากขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะเอาล่ะทีนี้เราก็จะมาดูดาวดวงอื่นๆบ้างเนาะชาวมิถุนสำหรับดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะโคจรสถิตอยู่ในภพพันธุก็ส่งผลทำให้ชีวิตของชาวมิถุนนะคะมันจะเต็มไปด้วยการติดต่อเจรจากับผู้คนรอบข้างรอบตัวช่วงนี้นะคะญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ชิดจะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตนะคะเรียกว่าจะมาเยี่ยมมาหามาทักมาชวนคุยจนบางทีชาวมิถุนก็จะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองต้องอยู่ท่ามกลางวงสนทนาที่ไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะบางคนก็จะต้องเดินทางติดต่อประสานงานพูดคุยอยู่ตลอดเวลาก็ได้ส่วนดาวอังคารนะคะกับดาวพุธที่โคจรในปุตตานั้นจะเป็นคู่ดาวที่ช่วยกระตุ้นนะคะทำให้เจ้าชะตามักจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะช่วงนี้ก็อยากจะเรียนอยากจะสร้างอยากจะทดลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะแต่คุณก็จะต้องระวังกันให้ดีเพราะว่าดาวอังคารนั้นอาจจะเป็นดาวที่ทำให้คุณนะคะจะใจร้อนง่ายจะมีความหงุดหงิดและก็จะกระตุ้นให้คุณรู้สึกอยากจะปะทะอยากจะโต้เถียงกับคนรอบตัวได้ง่ายเช่นกันและก็ข้อควรระวังในช่วงเดือนตุลาคมนี้ที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยนั่นก็คือดาวพระเกตุกับดาวมฤตยูในภพวินาศค่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชาวมิถุนคุณจะต้องระวังเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะบางทีมันจะมีเรื่องที่อยู่นอกเหนือความควบคุมเข้ามาเอาล่ะสิ่งเหล่านี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตเสียหายแต่มันก็เป็นเครื่องเตือนสตินะคะที่จะทำให้เราไม่ประมาทจะต้องมีสติและหมั่นเตรียมใจเผื่อเอาไว้เสมอนะคะ ดวงการงานเมื่อดาวพฤหัสบดีนะคะดาวเจ้าเรือนการงานย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะในตำแหน่งมหาอุดสิ่งที่ชัดเจนมากๆจากนี้ไปก็คือชาวมิถุนทั้งหลายมีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานที่ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นแต่มันก็จะคุ้มค่ามากกว่าเดิมนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำรับราชการการย้ายของดาวพฤหัสคือสัญญาณของภาระงานที่จะเพิ่มมากขึ้นค่ะคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหญ่งานที่มีผลต่อภาพรวมองค์กรหรือแม้กระทั่งบางคนนะคะคุณจะถูกผลักให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณการจัดการบริหารการเงินนะคะและถึงแม้ว่างานที่รับผิดชอบมันจะดูยากอยู่บ้างแต่ก็เป็นจังหวะที่คุณนั้นจะได้พิสูจน์ความสามารถนะคะและถ้าหากคุณทำได้ดีนี่แหละคือบันได ที่จะทำให้คุณนะคะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่และก็องค์กรอย่างแท้จริงนะคะท่านที่เป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายดาวพฤหัสที่โคจรเป็นมหาอุดในเรือนการเงินบ่งบอกถึงการที่คุณจะได้โอกาสได้ดีลใหญ่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาลงทุนนะคะหรือว่าการค้าขายธุรกิจของคุณจากนี้ไปมันจะมีเงินหมุนเวียนสูงมากกว่าเดิมนะคะหลายคนจะได้ลูกค้าใหม่ได้หุ้นส่วนใหม่หรือจะได้การ support จากผู้ใหญ่ที่มีอำนาจและเรียกว่าจะมีทุนรอนเข้ามาหมุนอยู่พอสมควรดาวอังคารกับดาวพุธในปุตตะก็ยังส่งพลังงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ทำให้คุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการพัฒนาสินค้าการทำการตลาดหรือหาวิธีในการทำธุรกิจให้น่าสนใจมากขึ้นเพียงแต่ช่วงนี้ยังไงชาวมิถุนจะต้องระวังความใจร้อนการที่คิดเร็วเกินไปอาจจะทำให้คุณพลาดนะคะในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบตรงนี้ก็อาจจะทำให้คุณสูญเสียผลประโยชน์สูญเสียต้นทุนไปได้นะคะส่วนใครที่กำลังหางานสมัครงานช่วงนี้ก็เป็นจังหวะดีเช่นกันเพราะว่า3เดือนจากนี้ไปนะคะด้วยพลังของดาวพฤหัสจะช่วยทำให้คุณมีโอกาสได้สัมภาษณ์งานจะได้รับข้อเสนอที่มั่นคงจะได้งานที่มีเกียรติมีชื่อเสียงส่วนมากนั้นก็จะมักเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินกฎระเบียบการเรียนการศึกษาการให้ความรู้ประมาณนี้นะคะ ดวงการเงินก็ต้องบอกเลยค่ะว่าพลังงานที่สำคัญมากๆในเดือนตุลาคมนี้ก็จะต้องเป็นการย้ายของดาวพฤหัสบดีนะคะเพราะถือว่าจะมีส่วนทำให้ชาวมิถุนคุณจะรู้สึกว่าเดือนตุลาคมนี้กระแสเงินเริ่มไหลเวียนเข้ามามากขึ้นเรียกว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาทั้งจากรายได้ประจำรายได้เสริมหลายคนจะได้เงินสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้เงินจากแฟนจากคนรักคู่ครองหรือจะได้เงินได้ทรัพย์จากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาหมุนเวียนในระบบมากขึ้นค่ะและถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำงานประจำช่วงนี้ก็อาจจะได้รับโบนัสได้เบี้ยเลี้ยงได้ค่าตอบแทนพิเศษบางคนก็มีเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนเข้ามาถึงแม้จะยังไม่ชัดเจนในทันทีนะคะแต่ก็จะเริ่มมีสัญญาณที่ชัดมากขึ้นนะคะว่าการทำงานหนักความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นของคุณมันจะส่งผลต่อเงินในกระเป๋าสตางค์โดยตรงนะคะส่วนท่านที่ค้าขายก็ถือว่าช่วงนี้ตลาดจะเริ่มตอบสนองดีขึ้นจนคุณเริ่มเห็นผลกำไรเป็นกอบเป็นกำนอกจากนี้ก็ถือว่าคุณจะมีรายได้จากการพูดการขายการเจรจา การสื่อสารส่วนโชคลาภของชาวมิถุนนั้นนะคะก็ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณจะโคจรอ่อนกำลังเนาะก็แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้โชคแบบเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะใครที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ช่วงนี้ก็ลองให้ลูกหลานเด็กๆหรือน้องหมาน้องแมวนะคะมาเป็นผู้ช่วยเนาะในการหาเลขนำโชคก็นับว่ามีโอกาสจะได้ลุ้นอยู่นะคะอย่างไรก็ตามสำหรับดาวพระเกตุและมฤตยูในวินาศนั้นก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าชาวมิถุนทั้งหลายจะต้องระมัดระวังรายจ่ายกระทันหันที่อาจจะเข้ามาเช่นค่าซ่อมบ้านค่าซ่อมรถหรือค่ารักษาพยาบาลนะคะดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะมีรายได้ไหลเข้ามามากขึ้นก็จริงในช่วงนี้แต่คุณก็จะต้องการเงินสำรองไว้เผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินและถ้าหากคุณใช้ทุกอย่างไปกับการลงทุนหรือใช้จ่ายตามใจโดยที่ไม่วางแผนก็ถือว่าเงินที่เข้ามาถึงแม้ว่ามันจะเยอะแต่มันก็จะหมดเร็วจนไม่เหลือเก็บได้เช่นกันนะคะ ดวงความรักสำหรับคนที่โสดค่ะดาวศุกร์ที่โคจรในพันธุก็ทำให้คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนใหม่ๆผ่านการติดต่อสื่อสารการเดินทางหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันนะคะคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนใกล้บ้านหรือจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะและก็โดยภาพรวมความรักของคนโสดช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความสดชื่นสนุกสนานแต่ก็จะแฝงด้วยความลังเลเพราะว่าดาวพุธและดาวอังคารในปุตตานั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยากลองอยากคุยอยากทำความรู้จักแต่ยังไม่อยากจะมีความจริงจังนะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งการเงินก็จะมีอิทธิพลนะคะทำให้คู่ของคุณจะมีส่วนช่วยสนับสนุน support ในเรื่องของการเงินบางคู่นั้นก็อาจจะร่วมกันวางแผนเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอาจจะมีการพูดคุยเนาะในเรื่องของครอบครัวบ้านรถหรือการลงทุนร่วมกันในอนาคตนะคะแต่ในอีกมุมนั้นนะคะก็อาจจะเป็นความกดดันในเรื่องของการงานและการเงินสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เกิดการโต้เถียงนะคะจะมีปัญหาจุกจิกจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจจะบานปลายทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่โตได้นะคะ ดวงสุขภาพสำหรับดาวพระเกตุและก็ดาวมฤตยูในภพวินาศนั้นจะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีโอกาสจะเจ็บป่วยแบบกระทันหันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการที่มาเร็วหายเร็วหรือจะเป็นโรคที่หาสาเหตุชัดเจนยังไม่ได้บางคนก็จะมีอาการปวดศีรษะฉับพลันวิงเวียนหน้ามืดหรือระบบประสาทของคุณจะอ่อนไหวกว่าปกติ บางคนก็มักจะมีความรู้สึกนะคะว่าช่วงนี้การนอนหลับถูกรบกวนฝันบ่อยนอนหลับไม่ค่อยสนิทนะคะหรือบางทีค่ะตอนที่คุณตื่นมาตอนเช้าก็จะรู้สึกว่ามันไม่สดชื่นจะรู้สึกเพลียหรือว่ารู้สึกบ้านหมุนประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมปี 2568 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้เนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยกันสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายนะคะให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 มาโดยตลอดด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ